เฮียเฮียจะไป
รังสวยเนาะ เออไอ้นี่กัน ไข่ข้าวต้มมาถวายกัน แก้บน เออเรายังไม่ได้บนเลยให้ไข่กี่ฟอง
อ้าวเฮียไปไหน
มาแล้วคนไทยนิยมนำผ้ายันต์รูปยักษ์ มาผูกไว้ที่รวมถึงสิ่งชั่วร้ายต่างๆไม่ให้มารังควานเด็ก ซึ่งยักษ์เป็นรูปนั้นมา วันนี้ที่ผมขอเสนอตำนานรอดูแลโลกมนุษย์ ทรงประทับอยู่ทางทิศเหนือตามตำนานทางเป็นมา พระพรหมพระอิศวรจึงให้พรความเป็นอมตะแก่ท่าน ที่เชื่อกันว่าเคยเป็นกษัตริย์ครองกรุงราชคฤห์ มีพระนามว่าพระเจ้าพิมพิสาร
ปึ๊บ
เป็นพระสหายของเจ้าฟ้าอาเจ้าชายสิทธัตถะตอนนั้นพระพุทธเจ้ายังไม่สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดพระเจ้าพิมพิสารนามพระร่างกายของ
ใช่ครับเรือฟรีเนี่ย เนี่ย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 เรือลำนี้
อย่างไรก็ตามอยู่ที่ความเชื่อไหว้
เขาส่งไปกลับเลย
เขาขายสองใบ
บูชา ขอพรอยู่ในกำแพงแก้วซ้ายมือ
พี่หยิบมาเลย
เขียนชื่อลงในแผ่นเวสสุวรรณจตุมหาราชิกา และปลอดภัยในสิ่งศักดิ์ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้มีความมั่นใจ และเชื่อมั่นในศรัทธาพลังบุญณวัดไร่ขิงพระอารามหลวง หยุดชดเชยวันจันทร์ ทำบุญให้ชีวิตมีความสุข และทำบุญร่วมใจกัน องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง นี่คือหาด้านใน มีอยู่ด้านนอกนี่แหละซ้ายมือศาลาขายทองเป็นแห่งเดียว
อะไรอ่ะ ให้อาหารปลาเหรอ
บัตรและลูกเรือ ใจตั้งความใจให้
ไปเลยจิตไปเลย
สูงสุดก่อน ทำไปแล้วเนี่ยเสียดายไม่ได้ อร่อยก็บนให้ประสบความสำเร็จผล
เออ
มาถึงองค์พระปฐมเจดีย์ก็นึกถึงหลวงพ่อพระสิงห์ทันที เมื่อเราได้ปิดทองแล้วเราก็นึก ถือว่าเรามาไม่ได้ปิดตรงนี้แล้วเราจะผ่านไป เดินทางเข้าสู่เก้าเหรียญ บูชาสถานการสร้างสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ เนื้อหนัง ที่ต้องการสะสมในองค์แล้วไปพบข้าพระองค์ที่ริมแม่น้ำ มาเหลือที่เดียว เขาเรียกว่า
ไม่อยาก หาสถานที่ไว้หลัง โลละแปดสิบบาทค่ะโลละ ฝรั่ง
สิบโมงกว่านะครับตอนนี้
ใช่พี่ยังไม่ได้กินอะไรกันเลย ดูไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรเป็นอะไร จะกินจานใครจานมันหรือว่า
จานใครจานมันดีกว่า
จานมันเนาะ
กินเย็นตาโฟนอกร้านเอ้ยนอกบ้าน
เรือบังคับเรือไม่
เอาให้ดูเรือแทนจบเท มาแล้วมาเยอะด้วยตัวใหญ่ๆด้วย
โอ้แบบน้ำมันสะอาดเนาะตัวมันไอ้นี่เลย
ใช่ตัวมันขาวถ้าน้ำดำตัวก็ดำ เป็นไงครับแข็งไหม นิ่มไหม ไม่นิ่ม
ก็อร่อยก็พอได้อยู่นะปลามันยังทอดใหม่ๆปลาสด ไปล้างมือ
ล้างมือที่ไหน นี่คนนี้ เยอะกว่าเพื่อน
ถ้ามาถ้ามาดอนหวายถ้าไม่ถึงร้านนี้ถือว่าไม่ถึงนะ เพราะพี่จะมากินตรงนี้กันตลอด
ร้านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ไปกินที่อื่นก็ไม่ได้อร่อย ขอบคุณนะคะที่ให้เป็นล้างจานดอนหวาย จริงๆนะหนูมาทีไรหนูก็มากินนะ ต้องมาให้ถึงตรงนี้
แล้วส่วนมากถ้าเกิดไม่ใช่ลูกค้าประจำเขาจะไม่รู้จักเขาจะไม่ซื้อกันหรอก
ใช่ใช่นี่ซื้อกันจน
สวยก็ไม่สวย
ข้าวหมาก
จะบอกนุ่มได้เลยจ้ะ